In paradise, I'm at a payphone trying to go home. All of my
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมในรายการ SveNQ นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม HOA กันอีกแล้วนะครับผมหรือเกมชื่อว่า <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อเกมว่าอะไรนะครับแต่ผมจะเรียกว่า HOA แล้วกันนะครับคือ part ที่แล้วอะผมพูดผิดพูดว่า HOK เฉยเลยแม่งก็ไปเกมแม่งโบบาซะแล้วโอเคครับวันนี้เราจะมาต่อกันใน part ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการผลักหินไปนะครับไปมาต่อดีกว่านะครับลุยครับผมผมนึกว่ามัน save ไม่ได้ไงบอกเอ้ยคือ save ได้นี่ครับถึงตอนนี้นะเราต้องต้องผลักนะครับกดอะไรนะกด L ปะจำไม่ได้ อ่ากด L นะครับผมกด L ไปฮะผลักหินลงไปอือไปครับ ก็ไปแล้วนี่คือใครที่ยังไม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ให้นะครับ หรือว่าตอนท้ายคลิปจะมี part หนึ่งให้นะครับ achievement เด้งว่ะคุณผู้ชม แผนที่ใหม่ครับ กด M ยังไงครับทำลายรอยสลักเรืองแสงอีกแล้ว ไปครับไปแล้วผมตั้งค่ากราฟิกไว้สูงนะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่ากราฟิกไว้แบบต่ำๆนะ เออลืมไปมันอันนี้ได้นี่หว่า <laughs> เอ่ออันนี้อะไรครับ ข้างล่างมีอะไรอ่ะโอเคลงล่างเหรอ ไปทำอะไรอ่ะ ขึ้นลงมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ไปครับ ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ โอเคครับ อย่างที่ห่างหาย เอ้ยน้อง ตัวอะไรอ่ะ น่ารักจัง อะไรวะเนี่ย สวัสดี เจ้าคือฟีทีหัวหน้าเผ่าพูดถึงตลอดใช่ไหม ใช่ฮะ เจ้าช่วยผลักข้าไปที่เมฆเรืองรองนั่นได้หรือเปล่า โอเคได้ฮะ เดี๋ยวผมช่วยผลักครับ เยอะเออ ไปเลย คือผมอาจจะพูดไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่นะครับ ทำอะไรต่ออ่ะ อ๋อ โอเค โอเค เก็ตแล้ว โง่ตั้งนาน <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ มังกรเหรอ มันดูเหมือนมังกรเลยฮะ ว่าแต่ว่าข้างบนมีดาวนะครับ อันนี้มีอะไรอ่ะ เข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ออกมาอย่างเงี้ยเหรอ อยู่ตรงไหนฮะ อ๋อ อยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคครับ เรามาเก็บนี่ก่อนแล้วกันนะ คือว่าผมว่ายังไงมันต้องทำอ่ะ ดันไปตรงไหนอ่ะ ตรงนู้นเหรอ อ๋อ เดี๋ยวค่อยดันกลับแล้วกันนะ ไปฮะ ทำมันดำตรงนี้ก่อน โอเค เราก็โดดสองชั้น เอ้าชิบหาย โอเค โอเค โอเคครับ นะ เกมนี้เกมสร้างสมองนะครับ ซึ่งผมก็โง่ชิบหายเลยนะครับ <laughs> คนเลยด่าตัวเองวะเนี่ย ก็มันจะมีหินใช่ไหม โอเค ข้างบนคืออะไรอ่ะ มันมีอันหนึ่งอ่ะ ข้างๆมีอะไร นี่นะ อย่าไปเก็บหนอนหนอนน้อยก่อนนะแป๊บนะครับผมว่าผมต้องไปเก็บอันนั้นก่อนดีกว่า เอ่อไปเก็บนี่ก่อนแป๊บนะไปเก็บนี่ก่อนนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ไง ลอยดิเออลอยขึ้นมาเร็วไปต่อ เออไอหุ่นนี้มัน อย่าอืมหลบได้จ้าไปเร็ว โอเคนะครับโอเคเลย เออเดี๋ยวนะไอตัวเล็กนี่ยังไงอะ โอเค ยังไงต่อฮะ อย่างนี้เหรอ โอ้ยตกตกตกอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะ โอเคแล้วก็ โอเคแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่ม กด เอ็ม ดูนะครับมีดาวอยู่ตรงซ้าย แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ จึ๊บ ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กพี่น้องไปแล้ว อย่าอย่าอย่าตามอย่าตามมาอย่าตามมาโอ้ไปแล้วผีเสื้อเหลืออันนึงอ่ะตรงนู้นอ่ะอันนี้ให้ทำอะไรอ่ะให้ผลักเหรอ โอเคไป เราต้องปีนขึ้นไปนะครับ อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะสักครู่นะเมื่อกี้เห็นมันมีหินอยู่ไม่รู้ว่ามันจะผลักมันมาได้หรือเปล่านะหินตรงเนี้ย นั่นไงขอหน่อยขอหน่อย ผมว่าต้องเอาไปทางนู้นอ่ะโอเคครับ โอเคโอเคเอ๊ะพอดีมีสองอันนะสิเดี๋ยวนะผลักก่อน เดี๋ยวผลักอันนี้ออกก่อน โอเค โอเคอ่า โอเครู้แล้ว โอเคครับแล้วก็ไปทางซ้ายน่าจะมีดาวนะ ไปเปิดผนึก ศักดิ์สิทธิ์เรื่องแสงเรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยมา อีกอันนึงเลยอีกอันนึง ลุงอันนี้ลุงใช่ใช่ลุงเปล่าเฮ้ย งอกมาแล้วอันนึงเฮ้ยลุงงอกมาอันนี้เปิดแล้วครับเหลือข้างบนอีกอันนึงครับผมซึ่งน่าเป็นทางนู้นนะทางทางขวาขวาบนนะครับต้องไปทางนู้นสินะ ก็เดี๋ยวผมตัดให้นะเดี๋ยวตัดให้ตอนที่ขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันนานนะ
Two thousand years later.
โอเคครับเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมจัดไป มาแล้วฮะขึ้นมาข้างบนกัน ข้างบนได้มีอะไรรออยู่นะผมว่าต้องไปอันเนี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย นึกว่าผี <laughs> ตกใจนึกว่าผีครับมาตรงนี้แล้วตรงนี้จะมีผีเสื้ออยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะครับเราจะผลักออกไปนิดนึงนะ โอเคครับผม เอ่ออ๋อมีใครมีใบให้โอเคผมเก็บใบแป๊บ จุ๊บโอเค ได้แล้วครับอันหนึ่งแล้วก็ ทางซ้ายครับผมเราผมผมคิดว่าต้องลากอันนี้ไปนะ เดี๋ยวลองลากไปดูครับเผื่อมีทางขึ้น ชัดเจน โอเคครับขึ้นไป อ่าตรงนี้ยังไงครับมันขึ้นไม่ได้อะสิประเด็นผลักลงไปเหรอ อ่ะโอเคครับผมผลักลงไปฮะลองผลักลงไปแล้วกันเผื่อเผื่อมันให้แบบโดดไปครับเพราะว่ามันจะมีหินให้เราโดดแน่นอน
ว้าว
อ๋อฮะ โอเค โอเคไปต่อ ต่อเลยจ้าไปต่อเลยจ้า โอเคแล้วก็จะขึ้นที่สูงอะนะขึ้นทีพ่อหนุ่มหนุ่มผมยาวหน้ามวลตาเข้มเข้ม เอาอีกตก โอเค โอเคโอเค โหอะไรอะ อะไรกันครับเนี่ย โอเคโอเค โอเค อ่าฮะ โอเคโอ้ยเดี๋ยวก่อนไปได้สินี่ไง เอ้ยตกตกตก โอเค โอเคนี่ไปได้ โอเค โอเคมางี้ไปได้โอเค โอเคโดดขึ้นได้อยู่ อืมต้องต้องสุ่มทางไปนะครับ โดดขึ้นไปได้ได้นะโอเคแล้วก็โดดขึ้นไปปะ ไปต่อครับ โหตรงนี้เลยเหรอ นำทางผมทีได้ไหมนี่เปล่าโอเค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 ครับผม ตรงนี้ อ่าใช่โอ้โห นี่ไง easy อืมไปนู้นต่อครับผม โอ้โห จีเนียสจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย ผ่านแล้วอย่าไปมุมกด เอ็ม ดูครับเออโอเคมีอีกตัวหนึ่งนะครับบรรยากาศเงียบเงียบลงเหมือนจะมีโจออนเอ้ยจูออนอะไรของผมเนี่ยผลักไปตรงนู้นหรือเปล่า แป๊บนะครับ ผลักแป๊บ โอ้โหทางนู้นเหรอ โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ตรงนี้ อ๋อโอเคครับผมตรงนู้นตรงนู้นมีตรงนู้นอ่ะ ชึบ อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยลุง ลุงต้องตื่นแล้วล่ะลุง ผมได้ครบสองอันแล้ว ลุงต้องตื่นแล้วผมแล้วล่ะ ใช่ลุงคนเดิมปะ แต่เขาในหน้ามืด เอ้ย มาแล้วลุง โอ้โห นี่ไง แต่เป็นลุงที่แก่ขึ้นนะครับอ่าบูลลี่เหรอ ไปหาลุงกันนะครับ คุยกับบอส โอเคครับ คุยกับบอส ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะยาวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
Two thousand years later.
โอเคครับ มาถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะไปทางทางนู้นกันนะครับก็พูดเหนือซะแล้วกู โอเคครับ ไปตรงนี้ คุยกับบอสนั่นเหรอ โอเค เราไปคุยกับบอสกันนะครับ มาลุง โอ้โห ลุงตัวโคตรใหญ่เลยลุง มาแล้วจ้าลุง อ๋อ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้เจอกันอีกอะเหมือนผมเคยเจอลุงแล้วรอบหนึ่งอะนะ <laughs> ตอนนั้นน่ะครอบครัวเจ้าพาเจ้ามาก่อนที่เราจะถูกจับตัวไป คำพูดเดิมๆเหมือนตอนที่แล้วเลยอะ เราพยายามปกป้องเจ้าจากพวกตัวเหล็ก แต่มีตัวหนึ่งหาเจ้าเจอ โชคดีที่เขามาทันเวลา ใครอะ ถ้าอยากเจอเขาแล้วก็ต้องให้พวกเต่าทองช่วย เต่าง่อยเอาไม่ใช่
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
ผีเสื้อครบห้าตัว เดี๋ยวข้าจะสอนวิธีทุบให้นะ
ว้าว
ถ้าทุบแล้วอะไรที่เด้งได้อย่างใบวีหรือพวกหุ่นกระป๋องนั้นจะช่วยให้เจ้ากระโดดได้สูงขึ้น เอ๊ยยังไงอะครับ แบบเราทุบอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็จะเด้งสูงขึ้นเงี้ยเหรอ แบบตัวหุ่นโอเคหรือใบที่มันกระโดดได้ครับใบใบเนี้ย ใบวีคือใบนี้ใช่ไหมเนี่ย กด S โอเค ทางไปดินแดนเต่าทองอยู่อีกด้านของถ้ำอะนะ ทุบใบ ไอ วี แล้วโดดขึ้นไปเลย โชคดีนะเด็กน้อย แล้วเจอกันใหม่ ได้แล้วครับลุง แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวรอ skill ก่อนเอ้ย โอ้โห ได้เล่นแล้ว <laughs> ลุงบอกมึงจะโดดอีกด้านไหมอีดอก ไปนะครับลุง ไปนะ โอ้ยดูหน้าลุงสิ ผมไปนะครับลุง เจอกันครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันแล้วลุง เฮ้ยลุงเจ็ดปีเลย โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ ต้องไปทางซ้ายโอ้โห ขวามือถ้ำโอเคครับ จัดไปครับผม อืม เมื่อกี้เราคุยกับลุงมานะครับ ก็ลุงเขาก็ยังไม่ออกนะครับ ก็เจ็ดปี ไปตรงนู้นนะ โอเค โอเคครับ เรามาถึงทางขวาเกือบสุดแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดแป๊บได้ไงวะ นี่ไงอยู่ตรงนี้นะ อ่า โอเค <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไป มัว มัวแต่พูดนะฮะ ตรงนี้ที่มัน อือหือ นี่ไง โดด อืม ใช้ยากจริงนะ ต้องไปฝึก ไปฝึกก่อน จึ๊บ จึ๊บ โอเค โอเค เอ้ย อื้อหือ เกือบตก โอเคครับผม ถึงแล้ว เรียบร้อย เกียร์ mission เรียบร้อยอ่ะ กำลังโหลด มาแล้วว่ะ ปุ่ม M เห็น โอ้โห <laughs> ทำให้รอยสลักเรืองแสง โอ้โห หยัดเค อันนี้อะไรอ่ะ ว้าว โอเคครับผม โอเค เอ๊ะ ทาง อ๋อ โอเคครับ มีเสื้อตรงนี้ตรงหนึ่ง เก็บก่อน เก็บก่อน เต่าทอง ระวังหน่อยนะ พวกเราจะตกใจง่าย ได้เลย แห่ เอาไม่ใช่ ไปแห่จะเขาเฉย เก็บก่อน ปิ๊ง สวยครับ ไปเถอะ ไปกันเถอะ อ่ะไม่ใช่ ตกใจง่ายจริงๆด้วย หมายถึงผมเนี่ย ตกใจง่ายจริงด้วย โอ้โห ตกเลยอะ โอเคครับ อึ๊บ ไปละจ้า แมลงเต่าทอง ขึ้นไปบนนี้ โอ้ย เสียงหลง เมื่อกี้มันมีอะไรเกิดขึ้นครับ อืม โอเค ขึ้นไปครับ คิดว่าเกมน่าใกล้จบอะนะ ผมว่าไม่แน่ใจว่าจะถึง part สามหรือเปล่านะ น่าจะถึงอยู่ อ๋อ โอเคครับผม ตรงนี้ โอ้ อะไรครับเนี่ย <laughs> งงตั้งนาน อยากมีจอยอะ เจ็บนิ้วมากเลยเลยอะ เวลากด โอเค โอเคครับผม หืม ขวามีอะไรอะ โอเค ได้มีผีเสื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ มีปะ ใช่ ไหนอยากรู้ว่ามันจะจำได้แค่ไหน <laughs> นี่ หมั่นไส้มานานแล้ว ไอ้นี่ ไอ้หุ่นยนต์ ขอเหยียบทีนึง หมั่นไส้ หมั่นไส้ นี่ความหมั่นไส้ล้วนๆ โอ้ย <laughs> ไปละจ้า ไปละจ้า ไปซ้ายมันน่าจะเป็นทาง ทางที่ไปเก็บผีเสื้อได้นะ คนดูบอก คุยกับใครอ่ะ โอเคครับ ไปทางนู้นต่อ โอเค เข้าถ้ำ เข้าถ้ำกัน เข้าถ้ำกัน นี่ไง เออ ซ้ายสองตัวนะครับ อ๋อ นี่ไง มีอันนี้ โอเค โอเค ทัศาแล้ว ฟึบ โอเค อันนี้ง่ายหน่อย เพราะว่ามีโดดสองชั้นละนะครับ กับผัก เราสามารถทำได้นะ ผมจะลงปุ่มไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอ้โห ตรงนี้ยากเลยเนี่ย ตรงนี้ยากเลย ตรงนี้ยากเลย สีฟ้านั่นคือ <laughs> ไอ้ มันเป็นประกอบฉากใช่ไหม ไม่ใช่ของจริงใช่ไหม <laughs> นึกว่าแบบเป็นแบบอะไรนะ ที่เขาให้โดดจริงๆ ทางซ้าย ทางซ้ายมีผีเสื้อสองตัว ต่อครับผม ไปต่อ ไปต่อ มีอะไรบ้างฮะตอนนี้ เออ กราฟิกเกมก็พอใช้ได้นะครับ เรื่องเกมก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ค่อนข้างดีอยู่ ที่อยู่คือแปลว่าไม่ดีเหรอ โอ้โห อันนี้คือ ต้องรีบๆเหรอ โอเค โอ้โห ไม่ทัน โอเค โห จะทันยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องจังนะ ผมจะโหนทำไมวะ เดี๋ยวกด F ดูแป๊บนึงนะ แผนที่ เอ้ย ทางซ้ายมี เดี๋ยวแป๊บนะ โอเค ไปครับผม ไปกันเลย ตอนนี้เรามีอยู่สองตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเก็บครบต้องครบกี่ตัว ห้า โอเค กลายเป็นห้า น่าจะเรียนรู้เรียนรู้ skill ใหม่ skill ใหม่อีกแล้ว <laughs> เอาอันนี้ ขอโดดหน่อยเถอะ ความหมั่นไส้ล้วนๆ <laughs> ความหมั่นไส้ล้วนๆ โห ไปไงอ่ะ อืม โอเค เออ ต้องยังซี่สิวะ โอ้โห ยากเลยนะ ยาก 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 เอ้ย ตก โอ้โห โอเคครับผม โดดขึ้นบนซ้าย จริงก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่า <laughs> ผมคิดไม่ได้เอง มันเป็นเกม puzzle อะ โอเค ไปต่อ รอบหน้าถึงแล้วล่ะ ไหน ผีเสื้อ หายากหาเย็นจัง สองตัวนะ สองตัวนะ ต้องให้ ต้องให้นะ ต้องให้นะ อะไรอะ ตัวอะไรอะ โอ้ จงระเบิด อ๋อ โอ้โห เต็มเลย ว้าว โห เรา เราเก็บหมดเลยได้ไหม เต็ม <laughs> มันอยู่เต็มเลยอะ พา พาเราไปเหรอ นั่นไง ไปแล้วว่ะ ส่งให้กับทาง โอ้โห เราต้องเดินทางไกลเลยเนี่ย ไอตอนขึ้นขึ้นโคตรยาก ไปทางขวาต่อนะครับ ไป จะมีทางให้เราไปไหม เอ้ย ใช่เลยครับ ทางนี้ ใช่เลย อย่างนี้ใช่เลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไป ไปข้างล่างดิ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนทำไมวะเนี่ย มัน เราข้างบนเราเคยไปแล้วครับผม นี่ไงทางนี้ ใช่ ทางนี้แหละ คุยกับใครแล้วเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ โห เฮ้ย โดดสูงนะนะ บอกเลย ไม่ได้แอมผมหรอก ไอหุ่นยนต์ โคตรหมั่นไส้มันเลย ไอตอนใน part ที่หนึ่งอะ ไอตอน part ที่แล้วแม่งผมโคตรหมั่นไส้มันเลย ไอ ไอหุ่นยนต์เนี่ย part ที่แล้วอะนะ โอ้ อืม ยากละ ยาก ค่อนข้างจะยากเดี๋ยวนะ ต้องรอมาก่อน โห อ๋อ นี่ไง โอ้โห เฮดเค เอ้ยเอ้ย โอเค โอ้กระตุก frame rate ตก นี่ไงใช่ไหม อีก โอ้โห นี่คืออะไรอะตัวอะไรอะเต่าทองใช่ไหม ทองสมชื่อเลยครับผม งั้นแสดงว่าเมื่อกี้ก็เต่าเต่าเงินนะดิ แฮ่ เต่าแดง แฮ่ ถูกแล้ว นี่ไง เจ้าก่อนนะ แล้วแล้วเดี๋ยวตาข้า อะไรอะ ต้องรอให้ไปก่อน รอสักครู่นะ โอเค โอเค ขวา ขวามีตัวหนึ่งครับผม ขวามีตัวหนึ่ง เก็บ โอเค โห โอเค เก็บก่อน เก็บก่อน อืม รอ รอนี่ไปครับ โดด โอเค อีกอันนึงตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่ทัน เออ โดดข้ามแม่งเลยแล้วกัน โอเคครับผม โดดข้ามเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร โอเคครับ ไป โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะ รอ รอตรงกลางแล้วกันครับ โอเค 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 โอเคครับผม จึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว โอ้โห ตบมือดิครับ รอแหละ สุดยอดนะครับผม โอ้ เนี่ย นี่ได้เป็นราชินีนะ ปีกออกข้างหนึ่ง พร้อมบินแล้วอ่ะ คือพร้อมบินอ่ะ อีกอันหนึ่งตรงไหน โอ้โห โอ้อีกอันหนึ่งไกลจังเลยอ่ะ ไกลเนาะ อีกอันหนึ่งเนี่ย ขาลงลงง่ายๆ ขาขึ้นนี่ขึ้นยากอย่าง โอเค ตรงนี้ ถูกทางปะเนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้มัน เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ผมเคยขึ้นมาไหม ไม่เคยนี่หว่า ทำไมมันมีตอนทางนี้วะ โอ้ จบแล้ว ไอหุ่นยนต์ นี่ ขอถึงทีนึงแล้วกัน ขอ ขอ วันนี้ตานี้ผมขอ วันนี้ วันนี้คือวันของผมอ่ะ เฮ้ย มันคือวันของผม เข้าใจไหม ไอหุ่นยนต์ อู้ เดี๋ยว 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 มา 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 มาก่อน มาก่อนดิ มาก่อนดิ เออ นั่นแหละ ขอร้องนะ อย่า อย่า อย่าซ่าว่ะ ไปแล้วจ้า โอเคครับ ขึ้นข้างบน น่ามีที่ให้โดดอีก คิดว่านะ น่าจะให้โดด ใช่ไหม ให้ข้า ให้พวกเราแบกเจ้าไปเหมือนอย่างที่ราชินีทำ อย่างที่ราชินีทำเหรอ อ๋อ ได้ครับ จัดไป โอเค จึ๊บ ก็ขึ้นตรงนี้ต่อใช่ไหม เอ่อ โอเคครับ ปล่อยแล้วครับ <laughs> โอเค โอเคครับผม ทำอย่างนี้ราชินีทำอย่างนั้นเหรอ เขาทำยังไงล่ะราชินีฮะ <laughs> เขาเขาทำยังไงราชินีฮะเขาเขาทำยังไงฮะเขาเขาห่อไปได้ไงฮะราชินีโอเคครับ จึ๊บ แก โอเคโอเคโอเค โอเคครับไปต่อ โอเค จึ๊บ ถึงแล้ว ยังไงเรียบร้อยว่ะ easy ถึงแม้จะเหนื่อยก็ตามนะแต่ก็ easy อยู่ครับ easy อยู่ ไม่ได้แย่นะครับผมไม่ได้แย่ มาแล้วว่าราชินี ปีกสองข้างมาแล้ว อู้ แสบตาชิบหายเลย เฮ้ยโอ้โห acting ชิบหายเลยกูคุยกับบอสอีกแล้วไปครับผม บอสผมจะไปคุยกับบอสเองบ๊ายบาย see you again นะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะไอหุ่นยนต์น้อยน้อยอะไรไม่น้อยแล้วกูอ่ะโอเคโทษทีโทษทีไปเลยคุยกับบอสผมว่าแหลกแน่นอนน่าเป็นราชินีเต่าทองนะแหลกซัวชัวชัวร์โว้ยไม่ได้กางปีกมาสักพักใหญ่เลย ครั้งสุดท้ายที่ข้าแบกเจ้าเจ้ายังตัวกระจิ๋วหลิวอยู่เลยตอนนี้ ยังจิ๋วอยู่ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยข้าก็คงแบกจะไหวอยู่นะ แต่บินไปเองน่าจะดีกว่า บินได้ด้วยเหรอเฮ้ย ผีเสื้อห้าตัวได้มาแล้วทีนี้จะเรียนวิธีการบินกัน วิธีการบินเลยวะ เรียนการบินนะครับปีนไปบนต้นไม้แล้วจะเจอทางไปทะเลสาบข้างบน ข้ามทะเลสาบไปก็จะเจอภูเขา ตอนนั้นเขาช่วยสกัดหุ่นพวกมันไว้ข้าเลยพาเจ้าหนีทัน พวกเขาเลยจับเขาไปที่รังโชคดีนะเด็กน้อยได้เลยครับ ราชินี โอ้โหเคมีการบินด้วย เออเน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 อ เนอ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  โอ้โห บินยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่บินง่ายๆนะเนี่ย skill ใหม่แม่ง โอเค ไปยังเอ้านี่มันไม่ให้เรากดแล้วนะครับนี่ไงขยับไม่ได้ทุกคนผมขยับไม่ได้เลย บินไปเลย แมว ไปแล้วหนึ่ง เอาวะ เราจะข้ามไปทะเลสาบกันนะครับ ผ่านทางภูเขานั่นเองนะฮะท่านผู้ชม cutscene ครับผม ว้าว โอ้ โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะครับผมก็ขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นว่าการเดินทางของเจ้าหนอนน้อยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะเป็นยังไงติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับผม SveNQ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครที่ชอบให้เล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย